เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยหินมันหลุดหินมันหลุด
โอ้มาไกลขนาดนี้
โอ้ยโอ้มันแรงเหมือนกันแรงเยอะเหมือนกันปลาอย่างเงี้ยปึ๊บ
ยังก็
ปึ้ม
เอาแล้วเอา
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ปุ๊บ ปาดปองละ
โอ้ยปลาโตอีกแล้ว
ไหลไหลเลย
เฮ้ยไม่นิ่งครับนี่ปรุงง่ายๆด้วยเกลือ
เดี๋ยวค่อย
เงี้ยไฟแบบอ่อนๆเงี้ยดูดิ
โอ้
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งยามเช้านะครับโอ้โหหมอกลงดูดิอืมสุดยอดครับบรรยากาศดีมากครับช่วงหน้าหนาวเดี๋ยววันนี้นะครับนัดกันจะไปหาของกินนะครับ ไม่ได้ทำตรงนี้นะ จะเป็นอะไรพ่อ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เตรียมตัวแล้วเหรอ
กินละ
แล้วจะไปทำอะไรกันนะนี่เตรียมอุปกรณ์แล้วบอกคุณผู้ชมแล้วว่าเราจะไปข้างนอกวันนี้
ฮะ เนี่ยไปข้างนอกวันนี้ไป
ไปหาของอร่อยนั่นแหละ
ไปหาของอร่อยเดี๋ยวไปไปทำเวียดเวียดอ่าเวียดพอง
เวทพอง
อืม
ก็คือผ่องก็คือทุ่นลอย
เออนั่นแหละ
เบ็ดทุ่นลอยนะครับ
ลองเลยนะ
เดี๋ยวไปหาทำเลไปหาหมายก่อน
เออไปหาไม้ก่อน
ตามริมแม่น้ำนะครับ
เอาความพวกครบละเนี่ยอืมอืม
ไปเนาะไปแต่เช้าเลยแล้วก็ปล่อยปล่อยไว้ทั้งวันนะครับเรารอดูว่าจะได้ตัวไหม
ปล่อยไว้ก่อน อืม
ผมว่าน่าจะไม่พลาดนะเตรียมพร้อมแล้วเนาะไม่ใช่ลืมของนะพ่อ
พร้อมละ พร้อมละ
ฮะลืมของนี่กลับมาอีกรอบนะ
นี่นะฮะ
เออ ครบแล้วมั้ง
ผมลืมกระเพราหน่อยกระเพรามันได้นะเออมี
เออ นี่นี่นี่เตรียมมะนาวเตรียมเกลือชูรสนี่พ่อเขาบอกว่าสมัยก่อนเราห้ามเตรียมอะไรไปหรือว่าเราจะเอาปลาไปทำอะไรห้ามพูดมันจะไม่ได้เนาะ
เออเออเนี่ยแหละ
แต่นี่เราเตรียมหมดเลยนะครับ
เตรียมไปก่อนทำเตรียมไว้มันได้
พริก พริกมะนาวเกลือชูรสเตรียมพร้อมที่จะ
เตรียมความเลย
ทำกินเลย
ไปไปแล้วนะมา
ไป รอดูว่ามันจะมีผลไหม
เราดูไปทางไหน
นี่ทำเลของเราแถวนี้แหละ
อันนี้ใส่ยุงอะไรเนี่ย
จะยุ่งเหรอ
เออ
ไม่รู้ข้างล่างมีอะไรวะ
นี่ โอ้เดี๋ยวมี เนี่ยใส่ยุงมาหักอันนี้ปล่อยเวียดนี่ก่อน
ไปหาหมายลงก่อน โอ้นี่พี่โอ้มีทางลงทาง
โอ้
ตกปลาก็ได้มั้งพ่อเนี่ย
ฮะ
ตกปลาก็ได้มั้ง อุ้ย พ่อ นี่ไงเหยื่อแล้วอ่ะไส้เดือนอ่ะ
อืมคนเดี๋ยวนั่นน่ะ
หัวขูดแถวเนี้ย
เดี๋ยวนั่นน่ะ
ไส้เดือนทราย
อืม
หาทำเลกัน เบ็ดทุ่นลอย ใต้สะพานเนี่ย
นี่นะ
เออแถวนี้น้ำนิ่งดีครับ
เอาลูกไปนะ เนาะ
ลงแถวนี้เนาะ
ลูกเขาเนี่ย
มาเดี๋ยวเราทำอุปกรณ์แถวนี้ไหมพ่อเย็น
ทำได้หรอ
โล่งดีอะ เดี๋ยวทำ
เอาอุปกรณ์ก่อน
เบ็ดผ่อง
อ่ะ
นี่ อันนี้แหละเป็นทุ่นมันเนาะ
อืมนั่นแหละ
แล้วก็อันนี้เป็นไอ ตัวถ่วงมันอะตะกั่ว
เออนี่แหละ
ทำให้มันจม
อันนี้เอาง่ายๆนะกับจุงนำมา
<laughs> โยนเลยแล้วถ้าเก็บอะเอาไม้ไปดึงเอาเหรอ
โยนเนี่ย เออถ้าเก็บไว้ด้วยอ่ะ
<laughs> ลงเลยเนาะ
มา
ถ้ามันดิ้นนี่ลงเลย เนี่ยเนี่ยอันนี้คือขี้ไส้เดือนนะเนี่ยเดี๋ยวเราขูดเอาแถวนี้แหละ ขูดไส้เดือนเป็นเหยื่อนะครับ ทำอุปกรณ์ของเราก่อน ครับอันสุดท้าย
อืมไปละนี่
ลักษณะคือแบบนี้อันนี้คือจะไปโดนพื้นเนาะ
เห็นเพื่อน
โดนดินเลย
อืม
ส่วนว่าทุ่นมันอยู่บนเนี่ยเวลามันดึงก็ปึ๊บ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 เงี้ยเออ
นี่ อืมถ้าเอากินถ้าปลากินแล้วเออแบบนั้นน่ะมันที่นั่นน่ะ อืมอันไหนเป็นตียุดมันยืดกันให้มันได้นะมันหู้นะ
ใช่เวลามันดึงมันอันนี้มันมันไม่ขยับไง
อืม
เนี่ยก็เราก็ภูมิปัญญานะครับก็ต้องไว้ข้างบนจะดึง
เอาเรียบร้อยละ
หกแปดสิบสิบเอ็ดสิบสองน่าจะ ได้สักสิบโลอะ
<laughs> นี่นะถ้าอย่างละ
เจอปลาใหญ่นะ
เวียดกวางเวียดกวางฮะน่ะเวียดกวางสิบห้าเลยสี่ได้สิบสี่อ่ะ
เออ ได้สิบสี่
เออ สิบสี่ตัว
สิบสี่ตัวแต่ว่าน้ำหนักไม่รู้ครับแต่ว่าไปหาเหยื่อเนาะค่อยค่อยว่ากันนะหาปลาแบบนี้ก็ต้องลุ้นนะครับใส่ขายนี่น่าจะได้ง่ายกว่าแต่แบบนี้มันได้ลุ้นดีถ้าได้ก็ปลาปลาจะไซส์ใหญ่นะครับ
ไปหาเยอะก่อน มา
เฮ้ยพ่อมะเดื่อนี่มันก็ตกปลาได้ไหมหรอ
และอะไรกัน
ปลาอะไรนะที่พ่อชอบเคยบอกว่าเอามะเดื่อตกอะ
ปลา ปลาปุงอ่ะปลามุงอ่ะ
ปลามุง
เออปลามุงกินนะ
ปลามุงปลา
ปลามุงกับปลายังอ่ะปลาปลาจาดปลายังกินนะมันลือเนี่ย
ปลาตะเพียนพวกเนี้ย
เออปลาตะเพียนกินอ่ะ
กินเนาะ
กิน
แต่ไส้เดือนนี่จะเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยเป็นไส้เดือนเล็กไหมพ่อ
ให้เดือนนะอืมเอาเลยก่อน ไหนล่ะ นี่ก่อน นี่นี่
ไม่ดีมันเหนียวอ่ะ
โอ้ยนี่นี่
เออ มีแต่ขี้แต่ไม่มีเดือน
เปียกนะ นี่ นี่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  นี่นี่นี่
โอ้
นี่มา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 
ใส่ขวดไว้
คนแล้วก่อน
กระป๋องเหยื่อ
นี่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 
โอ้ยไส้เดือนนี้น่ากลัว
นี่
ผมไม่ค่อยกล้าจับมันตัวใหญ่
โอ้
แต่ผมว่าที่จับง่ายคือไส้เดือนที่อยู่ตามทรายอ่ะ
ใช่เดือนใช่เดือนที่ชายมัน
มันช้าๆมันอืมมันอ่อนถ้าอย่างเงี้ยมันเออ
มันอ่อนมันอ่อน ตัวอ่อน
มันยืดๆยังไงไม่รู้ครับ อันนี้แบบธรรมชาติจริงเลยนะเหยื่อก็ไส้เดือนนี่แหละสมัยก่อนเลยนะเนาะสมัยโบราณเลยนะ
ทำไมก่อนมันก็
สมัยที่พ่ออยู่แล้วฉันว่าใช้อะไร
จะใช่เดือนนะแล้วก็เมียงไม้
แมงไม้
อืมเมียงไม้เนี่ยมันอยู่อยู่นะ
แมงไม้เป็นยังไงอ่ะมันอยู่ช่วงไหนครับมีมีมีแถวไหน
มัน มีในดินเหรอมันออกมาเป็น เมียวี่เนี่ยเห็นก็
แมงวิแมงปอ
เออ
แมงไม้เหรอ
ไปไปหนู
แล้วมันมีช่วงไหนอะเราหาได้ไหม
ช่วงเนี้ยช่วงไหนมันขุดลำลำลำมานะ
เอ้าขุดดำเอาในดินเหรอในน้ำเหรอ
เออมือตัวก่อนนะ
แมงไม้ เดี๋ยวถ้าเห็นจะถ่ายให้ดูนะครับแมงไม้ แต่ว่าเป็นลูกอ่อนตัวอ่อนแมงปอเนาะ
อืมเงิน มันขึ้นมาออกปะโถ
มางั้นเดี๋ยวเราหาเหยื่อก่อนนะครับ
อืม
เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนใส่เหยื่อแล้วก็โยนเลยเนาะ
อืมด้วย
หาทำเลแล้วก็จะโยนลงน้ำจุ๋มอย่างนี้เลยเดี๋ยวค่อยเจอกันครับมาหาเหยื่อกันโอ้ยไส้เดือน
ใช้เดือนใช้เดือน กินปลากดปลากดปลากด
เนาะ มาเดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนคือถ้าเราไม่ใส่เหยื่อนะครับกลัวขอมันจะไปติดกันเนาะแต่ถ้าใส่เหยื่อไว้มันจะบังบังขอมันไว้ไงมันจะไม่ค่อยติดกัน
เดือนก็ไล่เนี่ย
เอาเลยไหมอันแรกจัดก่อนไหม
อืมมา เดี๋ยวก่อนมา
มา <laughs> อันแรกก็จัดเลย
นั่นนี่ เอา
ลองดู อันนี้เราไม่ขี้เหรอหรือว่ามันปล่อยให้มันหมุนคนเดียว
นี่แหละ อืมก็นี่มาละ
โอเค
คนเนื้อไปคนเนื้อ
เอาเลย อืม
<laughs> เอาง่ายๆอ่ะเนี่ยเลือกละเลือกละเลือกละ
<laughs> แค่นี้นะ อ๋อเฮ้ยจริงๆมันยาวก็ไม่เป็นไรนะอย่าให้มันสั้นเนาะเพราะมันจะไหลไปนู่นถ้ากินก็ตึกๆเลย
ไม่เป็นไร อืม ให้ปล่อยนะปล่อยนะห่วยนี่ปล่อยนะห่วย
อ่าได้เลยพ่อ
มา
เฮ้ยถ้าเราจะไปเก็บยังไงอะ
ล่วงอะกะ
<laughs> สรุปต้องเปียกน้ำมาเนี่ย
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะพ่ออย่างเงี้ย
ปล่อยพอง
ปล่อยพอง
อืม
พองก็คือทุ่นเนี่ยเนาะเบ็ดทุ่นลอยอย่างเงี้ยมั้ง
อืม นี่แหละปล่อยร้อยปล่อยพองเพราะว่าพองอะพองนะ
อ๋อก็ผมว่ายังไงก็โดนแน่นอนครับตัวเล็กตัวใหญ่แล้วมาลุ้นกันสิบสองหลัง
สองเลย
เฮ้ยพ่อริมนั่นไหมริมประโขนไหม
นี่กันนี่กันปุ่นกัน
กลางนี่เหรอ
กลางนี่อันกันเนาะ
แล้วแต่แล้วแต่เลยเอามุมไหน
มุมเนี่ย
คือ <laughs> ของมันจะอยู่ตรงที่เราโยนนั่นแหละ
เออนั่นแหละไปไหน
อ่า ลอยละลอยละเฮ้ยเจ๋งดีอ่ะมันได้ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่ฮะ
ผมว่าเราไปลงน้ำฝางน้ำใหญ่ก็ได้นะพ่อ
ไปกัน
ขี่เรือ
ขี่รถไปเรื่อยๆกะ
อืม
ปล่อยปล่อยมันอันเลย
ไปนอนถ้าเราไปนอนเอาชีวิตรอดตามแม่น้ำนะครับขี่เรือแล้วก็มากู้อย่างเงี้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อใส่เหยื่อใส่อะไรเดี๋ยวเข้าไปโยนกันนะพ่อเนาะ
อืม
ใส่ครบทุกอันแล้วครับ
เอออันนี้เลย
ทีนี้เนาะ
ให้กล้วยว่างเป็นตีเป็นเตี้ยกันเป็นยังอืมว่างนะเออนะนะเออนะนะอันนี้ว่างนี่ ไหนว่างเสียว่างกัดกัน
อืม
อืม
มันมีวิธีโยนไหมหรือว่าโยนได้เลย อยากให้มาอยู่จุดไหนก็เอาหินปาไปนู่นเนาะ
อืม ที่ว่าเขาเขาต้องโยนให้กันเนี่ยเท้าจับมันเลยนะผมคุยติดคอนะ
อ๋อต้องโยนพร้อมกัน
อืม
ปึ๊บ ทุ่นมันก็จะทำงานของมันเอง ใต้สะพานนี่เหรอ
เนี่ยดูสภาพเนี่ยมา
โอ้ ใต้นี้น่าโดนเยอะ
ใช่
ปลามชอบอยู่ที่ร่มๆนะ
อืมนั่นแหละปล่อยแล้วก็ได้ อืม
อืม
ลุ้นกันเลย
ก็สองอันไหมพ่อโยนขึ้นลงไหมจะได้ลงที่เดียว
อืมนะเนี่ยแล้วแบบ ตัวนั้นนี่ป่าเหยียดนะเลย
เอ้ย
เป็นป่า
ปลาเย็นปลาไหล
อืมป่าอะไรนะ
พิว
มา เฮ็ดกล่องเฮ็ดกล่อง
มุมนี้ก็โอ้ยโอ้ย ข้างล่างจะเป็นฝาย บนฝายนี่เหรอ
ปล่อยปล่อยปล่อยพ้นปล่อยพ้นปล่อยล่างก่อนมาข้างกันอันนี้ ข้างสี่
แล้วมีนี่อันหนึ่งห้า
ไหน ข้างห้าเขาเนี่ยปล่อยพ้นเขาเอาปล่อยหนอก
ข้างบนสอง
ข้างบนสองข้างสาม
เอาไปมุมนี้เอ้ยมันมีดอกบอนนะเนี่ยหอมเลย อืม บนฝายอันเดียว
นี่นี่
อ๋อนี่ไงเขาบอกว่าหอมหอม
ความ
ดอกบอนมันจะหอมมากครับ นี่ใต้ฝาย ปึ๊บ อันนี้โยนหลายอันหน่อยเนาะ
ไม่ได้หน่อย
ใต้ฝายนี่ปลาน่าจะเยอะครับ เฮ้ย ไปลึก <laughs> คิดหนักตอนไปเก็บเลยพ่อ
เอ๊ะลงไปกัน
แถวนี้ไหมแถวนี้ไหม
นี่หรอ
เออ ว้า อันสุดท้ายตอนนี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะพ่อเนาะ
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับ
นี่เลยไปได้นะ
เอาเลยอันนี้อันสุดท้ายครับผม ปึ้ม เหมือนมีการท่องคาถาด้วย <laughs> นิ่งๆเลย
อ๋อเนี่ยเอามาเอามาเอาอาหารงานด้วยนะกินนะครับปลาโคตรปลานาปลาหลาก
งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะมาดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะดิ้นหรือเปล่า
รุ่นลิ้นมัน เออ
สัก สามสี่ชั่วโมงเนาะ
โอ้นั่นกะ
มาครับ มากู้ตรงนี้เฮ้ย เฮ้ยทุ่นมันหายไปไหนอันหนึ่ง ไหลเหรอ
อืมอืมไหนลองดูหน่อย เนี่ยไหนเนี่ย
ตรงตรงนี้เราสี่นะพ่อ
ฮะ
เราโยนไว้สี่นะ
ที่ถามไม่รู้
เพราะมัน
ไม่อันละ
จมหรือเปล่า เราโยนสี่
มูลค่า
ฮะ
จำไม่ได้หรอก
มันหลุดเหรอ
ไปไหนอ่ะ
นี่ดิ เพราะเพราะเราโยนตรงนี้หนึ่งอ่ะ
พูดอ่ะเนี่ยถามอ่ะอยู่ละถาม
เราโยนตรงนี้สี่ อันแรกเลยอ่ะ ปึ๊บ ปึ้ม โอ้ยนิ่ง ปลาใหญ่เหรอพ่อเกี่ยวไหม โอ้ เราใส่ตรงนี้สี่นะครับ คุณผู้ชมคิดว่าไงครับมันมันหลุดไปได้ไงอ่ะงงเหมือนกัน
พูดอะไรมันพูดไปละ
ผ่านไปเลยเหรอ
ผ่านไปแล้วกันมันต้องรู้
โอ้ เสียดายมากครับเดี๋ยวไปดูดูอันอื่นเนาะ ไปเลย สามสี่อันเหลือแค่สาม ในนี้อันหนึ่ง เอออันนี้อยู่ที่เดิมเลย ไม่ลงเหรอ <laughs> อันนี้ดึงเอาเหรอ โอ้โอ้โอ้ย
นี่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 
ฮะมีเหรอ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดิ้นดิ้นจริงดิ้นจริง ฮะ เฮ้ยแต่เหยื่อหาย
เออยังหายนะ
เหยื่อหายแสดงว่ามีปลาจริง
นี่ยังไง คิดอยู่นะ
ถึกถึกถึกโอ้ยไม่มี นิ่งไหมอย่างเงี้ยถือว่านิ่งนะ ต้องยกดูกันเนาะ
ลอง
ไม่ยกไม่แน่ครับเฮ้ยปลาไปไหนหมดนะครับเนี่ยดูแม่น้ำน่าจะมีปลามากเลยอ่ะ
บ้านนะ
อุ้ย ลึกเหมือนแล้วนะ เอาไม้เอาไม้ดึงเอา นิ่ง นิ่ง เฮ้ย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 
นิ่ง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 
เฮ้ยไม่นิ่งไม่นิ่ง
นิ่งนิ่งนิ่งไปยังไปยัง
เฮ้ยปลาตองปลาตองปลาตอง
เอาแล้วเอาเอาเลย
เฮ้ย
ไหลไหลเลย
เฮ้ยไม่นิ่งครับ ได้อยู่
ได้อยู่นะ
เฮ้ยมันกลืนเข้าไปเลยนะน่ะ
นะเอออื่นนั่นแหละเออนั่นแหละ
มันกลืนเลย เนี่ย โอ้ไม่ธรรมดาครับรอบนี้ อันนั้นก็ไม่แน่อันนั้นก็ไม่แน่
นั่นปุ่นนะปามใช่ปะ
ฮะ น้ำน้ำ
นั่นนั่น
เฮ้ยปลากินหญ้าเหรอเฮ้ยใช่เหรอพ่อ มันไม่ได้โยนตรงนั้นอ่ะ
อืม
เฮ้ยโยนอันหนึ่งไหมเหรอ
ไอ้ยนดองมานี่นี่
อ๋อ อันนี้เป็นไง นิ่งเฮ้ย นี่นิ่งครับโอ้ยอย่างไรก็หนึ่งตัวครับผมโหปลานี่หนักมากเลย
นักหินนะกะ
สองอันเฮ้ยแต่มันนิ่งนะพ่อแต่เมื่อกี้มันก็นิ่งนะ
ตอนนี้เนาะ มันนี่นะ
เดี๋ยวเราลองนับดูผมว่ามันหายไปหนึ่งจริง
เออมานะ
เป็นยังไง ลึกเหรอพ่ออุ้ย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  ตึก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  ตึกตึก
อืม
โอ้ยเหยื่อลอยเลย อันนี้ไม่มีปลาปลาไม่มากินเลย
อืม นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อยังไม่ยกดูนะเป็นปลาอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวมันตึกตึกนะ
เออตื่นนะ
เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันมันใส่แล้วมันได้จริงได้เยอะได้น้อยนี่ลุ้นเอา
อะไรอยู่นะ มาเอากันได้
พอเลยพอยกเลยอุ้ยอุ้ย
ปุ๊บ ปัดปองให้พระ
โอ้ยปลาตองอีกแล้ว
เอาเอา
โอ้
ปัดปองเอาเอาเลย
อุ้ยติดปากนิดเดียวติดปากนิดเดียว
เอาเอาเอา
โอ้ยติดปากนิดเดียว เนี่ย สองตัว เฮ้ยปลาแบบเดียวกันเลยอ่ะ อันนี้เป็นไง
นี่
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น ใช่เหรอพ่อ เฮ้ย
เห็น
เฮ้ย
ใช่
อุ้ย มันหนักๆเหรอ
เออมันนัก
มันเป็นหินนะเนาะหินมันหนักๆไง
หิน
เหลือแค่สอง หนึ่งสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใช่หายไปอันหนึ่งจริง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เหยื่อ
มันหายไปดีไหม
เหยื่อไม่หายปลาซะแล้วปลาไม่มากินนะพ่อเนี่ย
แม่น
เฮ้ยปลามันไปไหนเนาะ ดูนะดูแล้วน่าจะมีปลามากเลยอ่ะ นิ่ง นิ่งครับแบบนี้
นี่
นิ่งจบข่าวได้สองตัวครับก็ก็ยังดีอยู่นะอย่างนั้นก็ได้กินนะถ้าใส่เบ็ดใส่พวกนี้ก็อย่างเงี้ยครับลุ้นเอาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไปเดี๋ยวไปปิ้งกินหน่อยเนาะ
จริงๆอ่ะ
พอกินอยู่คนตัว
พอแล้ว
<laughs> ปลาสองตัว
เอาไปอันมาแค่ขัด
เออมันหายไปอันหนึ่งน่าจะปลาใหญ่แหละเดาเอานะ ก่อไฟกันกันครับ จะปิ้งกิน ได้มาสดๆปิ้งกินสดๆครับ ลมแรงเหมือนเลย ปลาหวางเนาะ
อืมระวัง
เพราะว่าเรียกปลาหวาง เห็นเขาบอกปลาฉลาดนะไม่รู้ใช่หรือเปล่า
เนี่ย
อืมอ๋อไม่ใช่ปลาตองเขาเรียกปลาฉลาดอะไรอย่างงี้
ไอ้ทามิ ทาทามินักเนี่ยเปียกปลาชุ่มเออ
ปลาส้มเหรอก้างไม่เยอะเหรอ
โอ้ เออตรงมาเขาเปียกปลาส้มผักอ่ะผักเอาอ่ะ
อ๋อสับเอาปลาส้มสับ
อืมครับอ่ะ
เนื้อมันอร่อยเหรอ
เหนียงปลึงเลย
อืม
อืมเรียบร้อยละ
หมักด้วยเกลือ
ปรุงปรุงหน่อยๆกัน
ปรุงด้วยเกลือง่ายๆครับ นี่ปรุงง่ายๆด้วยเกลือ ชูรสเราก็ทำจิ้มเอาเนาะ
อืมค่ะ
จิ้มมะนาวของเราครับ
อืมนี่
มาหาจริงก็ได้กินจริงโอ้โหตัวใหญ่มากเลย
เอาละครับ มาเลย ปลาตัวสองตัว
เราถ่านได้ป่ะหรือว่าเอาไกลๆไว้ก่อน
ใกล้ๆไปหน่อยอ่ะ ยังไงอ่ะ
ย่างแบบไกลๆไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้ามีถ่านดีๆค่อยเอาเข้าลงไปใกล้ อืม
อืมนี่แหละ
ปิ้งปลาอย่างนี้โอ้โหบรรยากาศยอดครับเจอทุ่นที่หายไปครับไม่รู้มีปลาเปล่าเฮ้ยมันไหลเหรอ
โอ้เมื่อย
เฮ้ยปลาพาไปจริงเปล่าพ่อเนี่ย มาเจอข้างล่างนะคุณผู้ชม
ปลาที่ปลาพูนะ
ไม่รู้มีเปล่าแต่ไหลมาถึงนี่เลยอ่ะ
เออโอ้โห
เฮ้ย หินมันใหญ่ขนาดไม่น่าจะไหลนะถ้าปลาไม่พามา เฮ้ยตัวใหญ่จริงมั้ยลุ้นลุ้นลุ้นครับ เฮ้ยขาดเหรอ
ว่านะ
พ่อข้างบนเหมือนขาดไม่ขาดเหรอ
ลึกหน่อย
ลึกเหรอ
นะแต่เหมือนบังเลยนะ ขับกันล่ะ
โอ้ยถ้ามันติดอย่างนี้น่าจะ โอ้ยปลาพาไหลครับอย่างนี้เลยคุณผู้ชมดูเราใส่ข้างบนอ่ะเห็นไหมพอมันหาย โอ้นั่นไง โอ้ยทำไม
เอาเร็ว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 
โอ้ยหินมันหลุดหินมันหลุด
เอาเอาเอา
โอ้ย ปลามันกายาวอีกตัวหนึ่งแล้วครับโอ้ยหินมันหลุดโอ้ยไม่หลุดนี่
ดูนะมันใช้น้ำอ่ะ
เฮ้ยทำไมมัน ฮะ
เขาใช้น้ำมากะมันเบาล้วนเนี่ย
โอ้
ได้สามตัวละ
สามตัว ปลาหมากกลางยาว โอ้
เนี่ยประมาณช่วงเมื่อกี้ผมป้าน่ะ
ก็บอกอยู่มันหายไปอันหนึ่งหายไปอันหนึ่ง
เออ เอาเต็มตัวละ
ปลาหมากกลางยาวครับ
โอ้มาไกลขนาดนี้
โอ้ย โอ้มันแรงเหมือนกันแรงเยอะเหมือนกันปลาอย่างเงี้ยเนี่ยคุณผู้ชมเรียกปลาอะไรนะเขาเรียกปลาหมากกลางยาวเนาะ
ยังก่ะ อืม
นี่ครับปลาอะไร
อันนั้นกินปลาน้อยนะเนี่ย
กินปลาน้อยมันแรงมันเยอะครับมีจุดๆงี้ด้วย
โอ้โหกินบ้วนบ้วนมาปุ๊บลุงเลยว่ะ
เออ พ่อมันหายไปไหน ปลาปลาเสียบอีกเสียบอีกไม้หนึ่ง
มา ไม่ค่ะนี่
ทาเกลือทาเกลือ
ตามตัวละเออ
ตัวที่สามหมดแล้วตอนนี้
หมดละมีแล้วเนี่ย
ก็ว่ามันหายตัวนี้พาหายนี่นะ
นี่
ย่างเกลือย่างเกลือ
อืมนี่โอ้ย
เป็นไงละ โอ้ย
เดี๋ยวค่อย
เนี่ยไฟแบบอ่อนๆเงี้ยดูดิไม่ไม่มีรอยไหม้นะเนี่ย
โอ้ นี่
อันนี้จะลงต่ำหน่อยไหมว่าเพิ่งเอามาใหม่แต่ว่ามีรอยหน่อยแล้วเอาลงต่ำเลยเนาะ
นี่นี่นี่ กำหน่อย
อันนี้ต่ำกว่านะ นี่
นี่นะ โอ้
โอ้กลิ่นหอมเลยอะ
เหมาะกับเดียวอ่ะนี่นะ
มาเดี๋ยวรอปลาสุกนะครับ
อันนี้อันนี้ชุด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 จี้แล้วนะ
อันนี้แหละสดเต็มที่แล้วอย่างเงี้ย
ดิ้นอยู่นะ
ได้แล้วอู้สุกแล้วดิ
โอ้สุกละสุกละ
สุกแล้วอันนี้ตัวนั้นเป็นไงสองตัวน่ะ
นี่ก็สุกแล้วเอา
โอ้ยไปเอาเนาะ มาครับ
เอา
อืมนี่สุกถึงด้านใดดีมากเลยนะ
สุกอะนี่นี่ปะ
ไปเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มให้กิน
สามตัวนะมา
ไปกินข้างบนดีกว่าไป
เอา มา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 
อามาดอะไรจะกินเลย
มานี่
อืมมา
สามตัวเลย
กินนี่หอมมากเลยอ่ะ อืม ปลาปิ้ง อ่ะคือน้ำลายเลยเพราะถ้าเราปิ้งอย่างเงี้ยพวกขี้มันนี่กรอบเลยนะเนี่ย
บักอ่ะ
เนาะเนี่ยดูคุณผู้ชม
อ่ะ ใส่น้ำจิ้มให้หรอ
อะไรก็ พริกป่น มะนาวเกลือชูรส
เกลือผมจะชูรส
เออชูรสชูรสโอ้ยเกือบไป
เกลือ
อือหือกลิ่นมะนาวอือหือ คำแรกว่ามา
มา
นี่ข้าวห่อมาคนละถุง
กระทง ตีนี่ก่อนเนอะ
เอาเลย ปึ๊บเฮ้ยแต่ปลานี่ก้างเยอะไหมพ่อ
จางเยอะจางมันหน่อยเป็นยัง มา
เป็นไรอ่ะ
หน่อยหน่อย
งูน่ะเต็มเลยเอาก้างออกดีหน่อย
นี่
เดี๋ยวกินคำแรกติดคอนี่จบเลยนะ พอแสดงว่าไอ้ที่เราบอกว่าเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์มาทำอาหารมาด้วยเนี่ยไม่ ไม่ไม่อะไรนะไม่เป็นไรนะเนี่ย
อืมไหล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 ได้กินอยู่ เอาละครับนี่น้ำจิ้มมะนาว อืมอืม
คำแรกครับคำแรก ไงครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาด
นี่มันต้องอย่างนี้แหละ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
จัดไปปะตองปะตองอยากเห็นเนื้ออยากเห็นเนื้อ
มามา มาตรองหนึ่ง
โอ้ยอันนี้ก็ก้างเล็ก
กลางมัน กลางมันเรียกมันอันนี้มันมีกลางเงียบเลย
โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยก้างแข็งเหมือนกันนะพ่อเนี่ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีกลางเงียบมีกลางอันเดียว
อ๋อเป็นเส้นเป็นเส้นมันมันไม่เป็นแง่มมันไม่เป็นปลายนั้น
มันเช่นอันเดียวเนี่ยอืมเนี่ย
โอ้ยแต่กี่กินหอมมากเลยนะ
นี่ มา เสร็จแล้ว อืม
กินน้ำลายตามเลย
อืม สุดยอดเลย
จัดเลยข้าวสวยครับวันนี้ โอ้ยไม่ออกเลย
อืม
มาเอาเลยพ่อจัดเลย มาขอกินด้วยครับวันนี้ไม่ตั้งกล้องแล้วนะครับจับกล้องอย่างนี้เลยแล้วกัน
อืม
อืม
อืม สุดยอดเลยปลาตองแล้วนะหวาน
อืม
อืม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 
อืม มันหอม
หวานนะปลาตองมันเนื้อเนื้อหวาน
อืม อืมข้าวดังมันกินได้ข้าวดังมันเนี่ย
เออ
กล้างมันเยอะไหมหางมันเนี่ย
อืมนี่นะอืมนี่กลางเนี่ย
นะ
ปลาตองกลางนุ่มนะ
กล้างนุ่มเหรอ
กลางไม่แข็งอืม
อืม อืม เนี่ยโอ้หนังหนัง อื
อืมเอาเลย
มา อืม เหมาะ
อืม
อืมข้าวติดมือว่ะเราไปจับดงจับดินไง แต่แปลกนะเวลาเราจับดินข้าวมันจะชอบติดมือ
อืม
มันเป็นเพราะอะไรครับ
หยินหยาง
ดินยางเหรอ
อืม อืมอยากเนื้อเนื้อ
ว้าวนี่ กลางออกหน่อยเราทำปลาส้มเหรอ
อืม
ถ้าได้อีกเราทำลองทำดูไหมอยากกินเหมือนกันนะ ปลาส้ม
ข้อเกล็ดข้อเกล็ดเนาะ
อืมนี่
ข้อเกล็ดเหรอถ้าปลาส้มละ
คุณผู้ชม อืม อืม เนื้อมันนุ่มนะ
นุ่ม
เนี่ย
อืม อืม
อืม
กลางมันจะเคี่ยวมันปลาอื่นนะนั้นมันมีกลางเงียบมัน
ครับอืมเดียวอร่อย บรรยากาศมันด้วยนะบรรยากาศเนี่ย นาเป็นนา
มีน้ำหอบโพดด้วยนะ
อืม อืมปลามีไข่ใช่ไหม ขอชิมอ่ะ แบ่งกัน ของอร่อยต้องแบ่งกันชิมอ่ะ อืม
ปลาตัวนี้ ไม่กินแล้วเพราะว่าหายไปหายไปดัง
ปลา
อืมไข่นุ่มดิ
มันลากไปเลย
เอาไปไกลขนาดละ
อืม
เนี่ยไข่ไม่ใช่มาไข่
อืม อืมไข่ปลาเลยอ่ะ
ปลาไหนกันปลาปลายาวเลยกัน
อันนี้เหมือนน้ำพริกเลยอ่ะ เนี่ยนวดข้าวอย่างเงี้ยพ่อ
อืมนี่กัน
จัดเลยนะ อืม <laughs> ต้องนวดดูก้าง
กลางมันเลย
<laughs> มา
ปลาเนี่ยมันมีกลางเงียบนะ
เนี่ย อืม เหมาะอืม อืมอันนี้เนื้อปลาเนี่ย
เนื้อปลา ใส่กลางออกละ
อืม
สุดยอดเลย
<laughs> มาวันนี้ เดี๋ยวปิดคลิปละเดี๋ยวนั่งกินสักหน่อย ถือกล้องอย่างนี้ก็
อืมอืมแล้วก่อน
กินยากกู ง่ายพ่อเอาก้างออกให้ เอาปิดคลิปแล้วเนาะ
เนี่ย
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะออกมาหาปลาบ่อยๆวิธีหาปลาแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปโยนน้ำฝางแม่น้ำใหญ่ดูอยู่
อืมน้ำผา น้ำใหญ่
อาจจะเจอปลาตัวใหญ่นะไปนอนไปนอนแล้วก็แบบขี่เรือไปไปโยนกลางน้ำน่ะ
อันนี้น้ำอันนี้น้ำมันหน่อยไป นั่นแหละ
ผมว่าเราอาจจะเจอปลาใหญ่แต่เนี่ยมันเป็นแม่น้ำเป็นก็เป็นแม่น้ำแหละแต่แม่น้ำไม่ค่อยใหญ่มากครับ
ใหญ่
แต่ก็ได้กินปลาอยู่สามตัวอืมก็ประมาณนี้เนาะ
ได้อยู่นะ ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับปลาชวดชวดปลาใหม่นะครับจีกินมกแนวอ่ะ
เหมาะ หาแล้วกินเลย